เอาละครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในช่อง Wirues ซังกับเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตู้แสงล่า Anubis กับ jessica กันต่อนะครับ เปิดได้รอบเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ jessica ธาตุแสงกับบาว Anubis หรือเปล่า ตัวแรกเป็นบาวล็อกนะครับ ได้เป็นบอส CEO นะครับ ซ้ำนะครับ jessica ธาตุแสงกับ Anubis ก็ไม่ออกนะครับ ก็เราจะมาเปิดตั๋วซะ 30 ใบกันเลยนะครับ จะออกมาสักตัวหรือเปล่า ไม่มานะครับ ตัวแรก ต่อไปนะครับ เป็นโคนี่อ่างครับ ก็ยังไม่ออก ตอนนี้ก็เปิดไป 10 ใบแล้วนะครับ เป็นแซลลี่ขี่รถไก่นะครับ เคยใช้ดีในสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็พอใช้ได้ ตัวนี้ก็ย่อยทิ้งเลยก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เหลือ 60 ใบแล้วนะครับ ได้เป็นอาริสนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้กันแล้วล่ะครับ ก็ย่อยทิ้งกันได้เลยแหละครับ ฟาโรนสลิน ตอนนี้เราก็มีธาตุแสงอยู่ 10 ตัวแล้วนะครับ รวมของเก่าด้วย 3 ตัว ของใหม่ 7 ตัว